ชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงเรามาจนเป็นหนุ่มสาวยันจนเราเฒ่าแก่ชรา แต่เหตุไฉนชาวนาไทยอาบจนเรื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม ถามคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข้าวมือใคร ตอนเราเป็นเด็กเราได้ดื่มน้ำนมมากมายนมจากเต้าเอามาจากไหนใช่หรือไม่เมื่อใครชาวนา วิงวอนฝากมาถึงรัฐสภาจากชาวนาไทยคุณนั่งห้องแอร์มันคงสบายกินโคลนสาบควายยังน้องน้ำตา ร่างนโยบายซื้อขายข้าวเปลือกประกันราคาเกษตรกรเขานอนผวารายได้ต่ำกว่าราคาลงทุน ดีชั่วตัวคุณเขาสนับหนุนคุณเป็นผู้แทนเลือกเอาไปเป็นขาเป็นแขนอย่าปล่อยแฟนๆทิ้งไร่ทิ้งนา หายหัวกระบาลจนชาวบ้านเขาเอื้อมระอาเลือกตั้งครั้งสมัยหน้าใครเขาจะกล้าไปลงคะแนน การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ผมพูดความจริงขอจงอย่าโกรธภาษาที่ใช้คำไทยโดดโดดขอโทษที่ขับแบนหำทำไม หำคนทำกินใช่อันธพาลประเทศไทยหำคำเดียวจำง่ายชื่อจริงชื่อนายหำเทียม นักเขียนนักข่าวหำขอร้องกล่าวปรับความเข้าใจอย่านึกว่าเป็นนักเขียนมันง่ายเขียนสุ่มกันไปรับเงินลูกเดียว งานจับปากกาก็เหมือนเจ้านาเขากำด้ามเคียวขีดเขียนเก็บเกี่ยวไม่ต่างกันตรงที่ความจริงใจ เพลงหำคร่ำครวญชักชวนให้คุณเห็นความเป็นไทยอย่าเอาหนังสือพิมพ์บ่อนทำลายความกระจาดตลาดลงทุน อย่ายอมรับใจเขียนซ้ายเลี้ยวขวาจนวุ่นกวนบ้านเมืองจนคุณกวนโอ้ยกวนส้นตีน ยังมีอีกมากที่ลากออกมาพอเป็นกระแสแต่หำต้องขอทิ้งท้ายศิลปินไทยฟังหำหน่อยสิ อย่าร้องอย่าลำอย่านำทางมั่วโลกีสร้างตัวอย่างไม่ดีให้ลูกให้หลานในเยาวชน ใช่ร้องใช่รำทำด้วยแรงขนมปังจะร้องจะเล่นเห็นความจริงบางชาวนาเกวียนกว้างขัดสนแหกปากเข้าไปเอาแต่จะได้ประโยชน์ใส่ตนถึงแหมจะแบ่งว่าสัปปดนยังดีกว่าคนที่เนรคุณ